สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูข้าวแกงกะหรี่สามชั้นทอด คนที่ love ที่ชอบแกงกะหรี่เจ๊หมูบอกเลยว่าต้องรีบจดสูตรไว้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆที่ทำกันได้ทุกบ้านอย่างแน่นอน แล้วสูตรนี้สามชั้นกรอบนอกนุ่มในกำลังดี น้ำแกงกะหรี่ก็เข้มข้นสุดๆ ไม่รอช้าเราไปลองจดสูตรแล้วเริ่มเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกขั้นตอนการคลุกแป้ง นำสามชั้นที่ได้มาคลุกกับแป้งทอดกรอบให้ทั่วทั้งชิ้นนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนำไปชุบไข่ แล้วก็นำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังได้เลยจ้ะ เวลาคลุกกดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกล็ดขนมปังติดกับเนื้อสามชั้นดี เวลานำไปทอดจะได้กรอบสุดๆไปเลยจ้ะ คลุกจนทั่วเรียบร้อยแล้วเราเตรียมไปทอดกันเลย ขั้นตอนการทอด ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วใส่สามชั้นคลุกแป้งลงไป ทอดจนเหลืองกรอบก็พลิกอีกด้านได้เลยค่ะ เมื่อสามชั้นคลุกแป้งของเราสุกดีแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะจ๊ะ สีเหลืองกรอบน่ารับประทานมากเลยทุกคน มาทำแกงกะหรี่กันนะคะ ใส่เนยจืดลงในหม้อ ตามด้วยหอมใหญ่ ผัดส่วนผสมให้เนยละลาย เมื่อเนยละลายดีและหอมใหญ่สุกใส่สักหน่อยก็เทน้ำลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือ แครอท น้ำตาล โชยุ ก้อนแกงกะหรี่ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนน้ำเริ่มหนืดสักเล็กน้อย จากนั้นใส่มันฝรั่ง คนให้มันฝรั่งนิ่มได้เลย เมื่อมันฝรั่งเริ่มนิ่มดีแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปจ้ะ หอมมากจังหวะนี้ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีก็เสร็จเรียบร้อยไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี้จ้าเจ๊หมูก็จะหั่นสามชั้นทอดวางไว้อย่างนี้นะจ๊ะ น่ารับประทานมาก จากนั้นก็ราดแกงกะหรี่ฉ่ำๆลงไปได้เลยค่ะ น้ำแกงกะหรี่ของเจ๊หมูเข้มข้นน่ารับประทานสุดๆ เท่านี้ก็พร้อมทานจ้าข้าวแกงกะหรี่สามชั้นทอด บอกเลยว่ารสชาติไม่ไก่กาเด้อ หอมแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยจ้ะ ใครที่ชอบเมนูนี้กดแชร์สูตรเจ๊หมูไว้ก่อนแล้วไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะว่าชอบกันหรือเปล่าจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ